จำคุก หก เดือน เพชร กรุณพล หมิ่นประมาทต้อม ยุทธเลิศ รอลงอาญา สอง ปี ศาลตัดสินแล้วคดีต้อม ยุทธเลิศ ฟ้องหมิ่นประมาทเพชร กรุณพล รองโฆษกพรรคก้าวไกล ตัดสินจำคุก หก เดือน รอลงอาญา สอง ปี วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ความคืบหน้ากรณีศึกเดือด ระหว่างเพชร กรุณพล เทียนสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และรองโฆษกพรรคก้าวไกล และต้อม ยุทธเลิศ ลิมปภาค ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง และมีการฟ้องหมิ่นประมาทกัน ล่าสุดศาลตัดสินจำคุก หก เดือนเพชร กรุณพล หมิ่นประมาทต้อม ยุทธเลิศ โดยอินสตาแกรมของต้อม ยุทธเลิศ ได้โพสต์รูปภาพของเพชร กรุณพล พร้อมข้อความว่า ซัดเดือดเดือดที่สุด ศาลจำคุกเพชร หก เดือน ข้อหาหมิ่นยุทธเลิศ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ศาลพิพากษาวันนี้ครับ ถือเป็นข่าวดีของผม แน่นอนนี่คือข่าวร้ายของพวกสสปากดีทั้งหลาย พวกจุดๆๆจำใส่กะลาหัวไว้ ประเทศไทยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการด่าครับอีโดก ส่วนค่าเสียหายที่ได้ติดปลายนวมมา ผมจะพา เอฟ ซี ไปเลี้ยงที่ร้านเยี่ยมใต้ของคุณเต็นท์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดีตผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยของเขาครับ ด้านเพชร กรุณพลได้เคลื่อนไหวเช่นกัน โดยได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุว่าวันนี้ไปขึ้นศาลคดีที่ถูกยุทธเลิศฟ้องหมิ่น ศาลถามว่าได้พิมพ์คำว่าเขาจริงไหม เราก็รับสารภาพว่าทำจริง ศาลจึงพิพากษาว่าแม้ต้อมจะทำร้ายไอซ์จริง และมีคำพิพากษาให้ต้อมถูกปรับไปแล้ว เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ถ้อยคำดังที่พิมพ์ต่อว่าต้อมได้ เพราะไม่เกี่ยวกับเรา จึงพิพากษาให้จำคุก หก เดือน รอลงอาญา สอง ปี ปรับ สองหมื่น บาท และให้โพสต์ใน ไอ จี และ เฟซบุ๊ก เจ็ด วัน ส่วนที่เรียกค่าเสียหาย ห้า ล้าน ศาลให้แค่ สองแสน นะ คราวก่อนวางประกันที่ศาลไว้ ห้าหมื่น บาท ตอนแรกบอกเราว่าไม่เอา แต่สุดท้ายก็รับไป ยังเหลืออีก แสนห้า ทางนี้ก็อุทธรณ์ ถ้าสุดท้ายศาลยืนยัน ยอดนี้ก็ไม่มีปัญหา กล้าทำเราก็กล้ารับ